สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนในวงการฟุตบอลนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเอ่อเข้มข้นเลยทีเดียว เป็นเรื่องระหว่างอเล็กซานเดอร์ อีซักกับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ดูเหมือนว่าคำพูดกับสัญญาเนี่ยกำลังเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ
ครับผม คือเรามีแถลงการณ์จากทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ออกมาให้ข้อมูลในมุมของตัวเอง เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ พยายามจะสกัดแก่นของเรื่องออกมาว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงมาถึงจุดนี้ได้ แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญของความขัดแย้งครั้งนี้กันแน่
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มจากฝั่งนักเตะอเล็กซานเดอร์ อิซักก่อนเลยนะคะ คือล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งได้รับเลือกติดทีมยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ Premier League ด้วย
ใช่ครับ เป็นเกียรติที่เพื่อนร่วมอาชีพโหวตให้
ค่ะ แต่ประเด็นคือเขาโพสต์โซเชียลมีเดียบอกว่าเอ่อภูมิใจนะ แต่ว่าคงไม่ได้ไปร่วมงานพิธี
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าไม่ถูกต้องที่จะไปอยู่ตรงนั้น
ครับ แล้วเขาก็พูดต่อเลยใช่ไหมครับ เรื่องคำสัญญา
ก็พูดทำนองว่าพอคำสัญญาถูกละเมิด ความเชื่อใจมันหมดไปแล้ว ความสัมพันธ์มันก็ไปต่อไม่ได้
โห นี่คือการออกมาพูดที่เอ่อค่อนข้างแรงเลยนะครับ การอ้างถึงคำสัญญาที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ตกลงกันนอกเหนือจากเอกสารสัญญาอย่างเป็นทางการ การที่นักเตะออกมาพูดแบบนี้แสดงว่าความเชื่อใจมันน่าจะพังไปเยอะแล้วจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่ามันเป็นจุดแตกหักของเขาเลย แล้วพออิซักโพสต์แบบนี้ออกมาปุ๊บ ทางฝั่งสโมสรนิวคาสเซิลเขาก็ตอบโต้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอบโต้เร็วมากออกแถลงการณ์ตามมาติด ๆ เลย
ค่ะ ในแถลงการณ์ของสโมสรนี้ใจความหลักๆ ก็คือบอกว่าผิดหวังกับโพสต์ของอิซัก
ครับ
แล้วก็ยืนยันชัดเจนเลยนะคะว่าอเล็กซ์ยังอยู่ภายใต้สัญญา แล้วก็ไม่มีการให้คำมั่นสัญญาใดๆ จากเจ้าหน้าที่สโมสรว่าอเล็กซ์จะออกจากทีมได้ในซัมเมอร์นี้
ชัดเจนมากครับ จุดยืนสโมสรคือ สัญญายังมีผลผูกพันอยู่ แล้วก็ไม่เคยมีการให้สัญญาเรื่องย้ายทีม
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเข้าใจความต้องการของนักเตะนะ แต่ว่าต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของสโมสร ทีม แล้วก็แฟนบอลเป็นอันดับแรกเสมอ
อืม
แล้วเขาก็มองว่าเงื่อนไขในการขายนักเตะเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นด้วย
การใช้คำว่าไม่มีการให้คำมั่นสัญญาใด ๆ นี่คือการปฏิเสธที่เอ่อชัดเจนและแข็งกร้าวมากนะครับ มันเป็นการตอกย้ำเลยว่าสโมสรยึดถือสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหลัก และผลประโยชน์ของสโมสรต้องมากกว่า
มันเลยกลายเป็นเหมือนสงครามคำพูดเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งอ้างคำสัญญากับความเชื่อใจ
ครับผม
อีกฝั่งก็ยืนกรานเรื่องสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับผลประโยชน์ของสโมสร
ถูกต้องครับ แล้วการที่ทั้งสองฝ่ายเลือกใช้สื่อสาธารณะในการสื่อสารจุดยืนตัวเองแบบนี้ มันยิ่งทำให้เอ่อรอยร้าวมันชัดเจนขึ้นไปอีก
มันดูเหมือนว่าการเจรจาภายในมันอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วหรือเปล่าคะ ถึงต้องออกมาพูดกันข้างนอกแบบนี้
มีความเป็นไปได้สูงครับ การออกมาพูดผ่านสื่อแบบนี้มันเหมือนการประกาศจุดยืนของตัวเอง ให้สาธารณชนรับรู้ แล้วมันก็ทำให้การประนีประนอมกันมันยากขึ้นไปอีก เพราะมันมีสายตาคนจับจ้องอยู่เยอะมาก ทั้งแฟนบอลทั้งสื่อต่างๆ
ค่ะ
แกนของปัญหามันเลยวนกลับมาที่เรื่องความเชื่อใจที่มันดูเหมือนจะหมดไปแล้วจริง ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เอ่อยากมากที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะครับ
แม้ว่าจะมีสัญญาที่เป็นกระดาษผูกมัดอยู่ดุก็ตาม
ใช่ครับ คำถามคือสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรมันจะมีความหมายแค่ไหน ถ้าความสัมพันธ์และความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างนักเตะกับสโมสรมันพังทลายลงไปแล้ว
อืม ก็น่าคิดนะคะ สรุปแล้วคือตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคลุมเครือ ต่างฝ่ายต่างยืนยันจุดยืนของตัวเอง
ครับผม
อิซักบอกมีสัญญาใจอยากย้าย ส่วนนิวคาสเซิลบอกไม่มี ยึดตามสัญญาจริง ผลประโยชน์ทีมต้องมากก่อน
ใช่ครับ ก็ยังต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะจบลงยังไง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อด้วย
ครับผม ว่าในโลกของฟุตบอลอาชีพที่ทุกอย่างดูเหมือนจะวัดกันด้วยสัญญาเป็นหลักเนี่ย แล้วคุณค่าของความเชื่อใจ หรือคำมั่นสัญญาที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกระดาษ ควรจะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนกันแน่ หรือสุดท้ายแล้วตัวหนังสือในสัญญาเท่านั้นคือสิ่งที่จะตัดสินทุกอย่างได้จริง ๆ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ